คุยยกบ้านมูยกสยาม
สมัยก่อนเนี่ยคนต้องใช้ทางน้ำเนอะแล้วไปงานบุญหรืองานศพตอนกลางคืน แล้วมีความเชื่อว่าเมื่อก่อนอะผีดุ
แต่หนูได้ยินมาว่าที่นี่มีหัวใจพญานาคด้วย แล้วมาที่วัดนี้คุณผู้ชมมีพิธีโบราณคือพิธีสวดใบขนุน
จริงๆเศียรเนี้ยอยู่ด้านบนมาก่อนก็มีเหตุให้ต้องเอาลงมา
ค่ะ
พอตอนเอาลงมาเนี่ยสลิงมันรูด
ครับ
แล้วก็หล่นไม่แตกไม่หัก
ฮะ คนแบบว่ามาขออย่างเงี้ยฮะแล้วแบบสำเร็จถวายไข่มากสุดกี่ฟองครับ
ไม่ต่ำกว่าหลักพันฟองนะ